อยากจะเป็นคนที่มีทักษะอะไรเพิ่มมากขึ้น เป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น เป็นคนที่มีทักษะ หรือความสามารถในการพูดในการสื่อสารที่ดีขึ้นกว่าวันนี้นั่นคือเป้าหมายของตัวเองได้มันคือการค่อยๆฝึกหรือว่าค่อยๆวางสั้นๆเล็กๆไปเรื่อยๆเพื่อให้เขาเข้าใจว่าจริงๆเป้าหมายไม่ใช่จะเข้าเรียนอะไรต้องเรียนได้เกรดเท่าไหร่จะประกอบอาชีพอะไรไม่ไกลไปเอาใกล้ๆก่อนเพราะถ้าเกิดเขาทำสิ่งนั้นได้ แน่นอนปัจจุบันเขาจะเริ่มมองเห็นตัวเองชัดแต่อีกสาเหตุหนึ่งปัจจุบันมันไม่ค่อยดี มันก็มาจากอดีต ที่ส่งผลต่อปัจจุบันในภายในตัวของเรานะครับจริงๆมันมีอยู่3จุดเท่านั้นแหละมีอดีตมีปัจจุบันอนาคตในการที่เราจะสร้างแรงจูงใจวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้เขาเดินไปข้างหน้าและทำสิ่งต่างๆที่เขาควรจะต้องทำ ไปข้างหน้าถูกไหมครับผมแต่สิ่งที่ทำให้มันไปข้างหน้าไม่ได้3จุดนี้ มันเป็น concept ที่ผมคิดว่าผม อธิบายให้กับทุกคนแล้วทุกคนไปประยุกต์ใช้กันเอง